สวัสดีค่ะ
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 สวยทั้งคู่จริงๆ วันนี้เห็นแบบปกติถ้าเห็นชาเม่เห็นคุณเชียร์เนี่ยไม่แปลกใจ
ค่ะ
แต่วันนี้เป็นยังไงมายังไงทำไมพาพี่แอนสิเรียมมาด้วยได้คะเนี่ย
คือต้องบอกว่าปกติอะค่ะ ชาเม่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวค่ะ คือเชียร์จะมีคอนเซปต์หนึ่งว่าเราต้องทำผลิตภัณฑ์เพื่อคนที่เรารัก ฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยผู้หญิงข้างๆเชียร์ก็เป็นตัวแทนของคนที่เรารักเหมือนกัน
ตัวแทนของแม่
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรงจริงค่ะ
ไม่ถ้าเราไม่แข็งแรงเราก็ดูแลเขาไม่ได้ไงใช่ไหม
จริงค่ะ
พี่ไทยพูดชื่อชัดเลยดีกว่า อนุญาตชงให้พี่แอนดื่มได้ไหมคะ
ได้เลย
อยากจะดูแลเขาเหลือเกินค่ะ
ได้เลยค่ะ
แต่อย่าแย่งพี่ดื่มก็แล้วกันนะ คือถ้าให้เลือกระหว่างเชียร์กับชาเม่คริสตัลคอลลาเจนเนี่ยต้องขอคริสตัลคอลลาเจนกระปุกนี้นะคะ
รักจริงรักจริง
โอ้โหแข็งแรงเหลือเกินจริง
ถ้าสปอร์ตก็สุดแล้วนะส้นสูงด้วยนะคะขอให้ดู
แล้วหนูไม่เชื่อไงแล้วเชียร์ไม่เป็นห่วงแม่เลย
เป็นห่วงแต่ว่าต้องเว้นระยะเนี่ย
สุดยอดเลยค่ะพี่แอนค่ะ
ทานเลย
ชงกับอะไรคะ
ชงกับน้ำเปล่าธรรมดาเลยค่ะ
เดี๋ยวทำให้เลยค่ะ
ทำให้เลย
ตรงนี้ทำให้ค่ะ
แหมเก่งนะเนี่ยอยากจะให้ทำให้ที่บ้านตอนเช้าจังเลย
ให้ไปหรือเปล่าให้ไปหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง
ของเขาอยู่นะ
ดูแลกันเต็มที่เลย
คือจริงๆอยากจะบอกว่าอาการที่แบบว่าเจ็บเข่าลงไปแอนเนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆเบาลง
แบบสวยแล้วก็สดใสมากเลย
ดูมีความสุขมากอ่ะจริง
แล้วดูใบหน้าผู้หญิงคนนี้สิคะ
ใช่
สวยตลอดกาลเชียร์บอกเลย
ที่อยากทานแล้วว่าเชียร์พูดที่อยากทานทันทีเลย
ฉีกซองทานได้เลยไหมคะเนี่ย
ฉีกซองทานได้เลยค่ะคุณแม่ทานเหรอคะ
แม่มองไม่เห็นนะฉีกให้หน่อย
อันนี้ต้องบอกว่าในรายการสดนะคุณผู้ชมแถมเป็นตัววิตามินซีตัวนี้ไปเสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
และของหลักของแถมคือพรีเมียมมาก
พรีเมียมมากค่ะ
โอ้โหทานจริงๆ คือพี่ทานจริงๆเลย
และตัวเนี้ยค่ะเป็นรสส้มยูสุคือทานง่ายอร่อย